สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยจะเฮ็ดเมนู กุ้งผัดกระเทียมนะจ้า หรือกุ้งทอดกระเทียมแล้วนะจ้า ขั้นตอนแรกนะจ้า ทำความสะอาดกุ้งก่อนเลยจ้า เอากุ้งมาตัดหนวด จะเล็มขาออกให้หมดเลย ใช้กรรไกรแทงเข้าไปหม่องนี้นะจ๊ะ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกอยู่ข้างหลังของกุ้งออกให้หมด จะมีเส้น เห็นบ่ เส้นดำๆ หลังจากที่ทำความสะอาดกุ้งแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เอากุ้งไปล้างน้ำเนาะจ้ะ ล้างจนกว่าจะสะอาดเนาะจ้ะ จ้ะ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปไปสับกระเทียมเลยจ้า ใส่กระเทียมหลายจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าจะได้เทิงเอาไว้ถ้าผัด แล้วก็เอาไว้ถ้าโรยหน้าตอนผัดเสร็จนะจ้า แม่ปอยจะใส่อยู่สองหัว ทุบก่อนนะจ๊ะ ทุบแล้วก็แกะเปลือกตรงนี้ออก แล้วก็สิมาหั่นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ สับ สับแบบนี้ สิง่าย จ้ะ ตอนนี้แม่ปอยก็สับกระเทียมแล้วเรียบร้อยนะจ้า ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะเลยจ้า เจียวกระเทียม ใส่น้ำมันลงไปจ้า หลายจักหน่อย เพราะว่าจะเจียวกระเทียมก่อน บ่ต้องรอให้กระทะร้อนนะจ้า ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า บ่ต้องรอให้น้ำมันเดือด เจียวกระเทียมให้หอม คนดูๆ จักหน่อย แล้วกระเทียมจะหอมบ่เสมอกัน สีสิบ่เสมอกัน กระเทียมเจียวเริ่มได้ที่แล้วนะจ้ะ ตักขึ้นเลยจ้า นี่จ้ะ ตักขึ้นเลยจ้า ตอนช่วงที่ตักขึ้นนี่อ่อนไฟก่อนเลยจ้า อ่อนไฟลง บ่ต้องตักขึ้นหมดนะจ้า กระเทียมจ่งไว้ผัดกุ้ง ขั้นตอนต่อไปผัดกุ้งเลยจ้า เพิ่มไฟเป็นไฟกลางจ้า ผัดกุ้ง กุ้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วปรุงรสได้เลยจ้า ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงจ้า น้ำมันหอย น้ำตาล ความหวานแล้วแต่มักเด้อจ้า ปรับได้ พริกไทย ผงปรุงรส ผงนัวจ้า ค่อยๆ คนเด้อจ้า แม่ปอยจะบ่เหยาะน้ำเด้อจ้า เพราะว่าน้ำอยู่ในกุ้งหลายอยู่แล้ว ซิมรสชาติเบิ่งจ้า พอดีไป เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆ จ้า เฮ็ดบ่ยากจ้า เป็นเมนูกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้นะจ้า ตอนนี้กุ้งสุกแล้วนะจ้า จะได้หน้าตาแบบนี้ ตักเสิร์ฟเลยจ้า มันสุกแล้ว จะโรยกระเทียมที่แยกไว้เมื่อกี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ๊ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ